สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ คลิปเสียงวันนี้เราจะมาคุยหัวข้ออันทรงพลังกันอีกหนึ่งวัน เกี่ยวกับมัคคุเทศก์ทางจิตวิญญาณนะคะ มัคคุเทศก์ทางจิตวิญญาณ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เทวดาที่อารักขาตัวเรานะคะ ในหัวข้อนี้จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างไรกันบ้างไปรับฟังกันดีกว่าค่ะ มัคคุเทศก์ทางจิตวิญญาณอยู่เคียงข้างเราเสมอ ในช่วงเวลาที่ท้าทายในชีวิตของเรา และเมื่อใดก็ตามที่เราขอความช่วยเหลือจากพวกเขา วิธีที่พวกเขาโต้ตอบกับเรา อาจไม่ใช่วิธีที่ชัดเจนที่สุด แต่พวกเขาอยู่ที่นั่นเสมอ ดังนั้นคุณจงใส่ใจ และจงให้รายละเอียดกับการฟังเสียงสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณ ก่อนอื่นคุณต้องทำใจเป็นกลาง และอย่าด่วนสรุปความรู้สึกหวาดระแวง เพราะจักรวาลให้กำลังแก่เราแต่ละคนที่ถอยกลับ เราต้องมีจิตวิญญาณมากเกินไป จึงจะยอมรับว่าผู้นำทางจิตวิญญาณมีอยู่ แต่ถ้าคุณจะอุทิศเวลาบางส่วนให้กับจิตวิญญาณของคุณทุกวัน คุณจะเริ่มเห็นหลักฐาน และสามารถอ่านรหัสนัยต่างๆ ที่สื่อสามารถปรากฏให้คุณได้มีโอกาสได้เชื่อมโยงได้ ทุกดวงวิญญาณมีมัคคุเทศก์ที่คอยดูแล ให้ความรู้และหล่อเลี้ยงเราในทุกด้านของชีวิต พวกเราส่วนใหญ่โตมาพร้อมกับการเรียกสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณเหล่านี้ว่า เทวดาผู้พิทักษ์ของเรา และนี่คือบทบาทที่พวกเขาดำเนินชีวิต ผู้นำทางวิญญาณเป็นเครื่องมือในการค้นหาจุดประสงค์ของชีวิต และให้บรรลุความรับผิดชอบทางวิญญาณ และทางโลกของเรา แม้ว่าแววตาของเราผ่านทางกายหยาบ และร่างกายของมนุษย์เราจะมองไม่เห็น หรือโต้ตอบกับสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ก็มีวิธีการฟัง และรู้ว่าพวกเขามีวิธีการพูดและสื่อสารกับเราในสถานการณ์อย่างไรได้บ้าง และนี่คือสัญญาณเตือนว่าเทวดาผู้พิทักษ์กำลังอารักขาตัวคุณอยู่ 1. ปรีชา แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอธิบายว่า สัญชาตญาณคืออะไร เพราะมันเป็นความรู้สึกมากกว่าความรู้สึกหรือความคิด สัญชาตญาณเกิดขึ้นในพริบตาที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนั้น แม้ว่าต้นกำเนิดของสัญชาตญาณจะติดตามไม่ได้ แต่ก็มีค่ามากในการช่วยให้รอดพ้นจากเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้น 2. ความรู้สึกข้างใน นี่คือความรู้สึกที่ดูเหมือนว่าจะมาจากหลุมลึกทางจิตวิญญาณภายใน และบ่อยครั้งที่บ่งบอกถึงความจำเป็นในการตื่นตัวต่อสถานการณ์ต่างๆมากยิ่งขึ้น มีคำถามที่เป็นนิยมว่าความรู้สึกอุทธรสามารถช่วยชีวิตมนุษย์ได้ ดังนั้นจึงต้องให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวเรา โปรดเชื่อมโยงกับโลกภายในของคุณเอง 3. ทดสอบด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบาก มัคคุเทศก์ทางจิตวิญญาณสามารถมองเห็นอันตรายล่วงหน้าได้นานก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง และเมื่อพวกเขาเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันของคุณ เพื่อหลีกเลี่ยงภยันตรายต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เราก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ กรณีของบางคนที่กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางออกจากบ้าน ทันใดนั้นเขาเองได้ลืมกุญแจไว้ในบ้านของตน เมื่อกลับไปเอากุญแจ ระยะเวลาและไทม์ไลน์เกิดการขยายขอบเขตขึ้น เมื่อเขาขับรถออกไปนอกบ้าน ได้พบว่าตลอดระยะทางมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างทาง และหนึ่งในนั้นแน่นอนตัวเขาเองหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ 4. ความบังเอิญ ไม่มีเรื่องบังเอิญใดในดินแดนของโลกวิญญาณ เพราะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกกำหนดโดยสิ่งที่เราอาจเรียกว่าพลังเหนือธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น การเดินชนใครคนหนึ่งที่คุณไม่ได้พบเจอนานหลายทศวรรษ ณ ที่ใดที่หนึ่งของโลกโดยบังเอิญ คุณอาจพบว่าตัวเองพูดว่ามันเป็นโลกใบเล็กที่เรามีโอกาสได้พบเจอกันได้ แต่ความน่าจะเป็นที่ต่ำของเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ชี้ให้เห็นถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในการจัดเตรียมชีวิตของคุณ และเชื่อมโยงให้คุณทั้งสองคนมีเหตุและก็บังเอิญได้เจอกัน เหตุการณ์เหล่านี้เรียกว่าความบังเอิญ แม้ว่าวิทยาศาสตร์จะไม่สามารถอธิบายการปรากฏตัวของวิญญาณที่นำทางมนุษย์แต่ละคนได้ แต่เหตุการณ์ที่ผู้คนเล่าขานว่าพวกเขาอยู่ในอันตรายแค่ไหน แต่พวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากเหตุการณ์ที่ไม่ตรงกัน ทำให้ยากที่จะปฏิเสธว่าสิ่งมีชีวิตบางสิ่งบางอย่างมีอยู่จริง เทวดาที่อารักขาตัวคุณที่เป็นแหล่งพลังงานมีอยู่จริง ในขณะที่หลายคนกำลังยุ่งอยู่กับการค้นหาข้อผิดพลาดในการคิดในแนวความคิดเหล่านี้ นักจิตวิทยาที่ยอมรับแนวความคิดนี้ในเวลาก็สามารถจัดการปฏิสัมพันธ์กับผู้นำทางจิตวิญญาณของพวกเขาได้อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งนี้ทำให้พวกเขามีสติสัมปชัญญะรอบตัวมากขึ้น โดยฟังอุทธรณ์ของพวกเขาในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอน ดังนั้นเราอาจจำเป็นต้องฝึกการทดสอบและรับฟัง Sixth Sense หรือสัญชาตญาณในตัวเราค่ะ